มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลมากมายเลย
ค่ะ
แต่ว่าอย่าลืม follow ด้วยนะคะ TrueMove H แล้วก็ underscore I T follow ก่อนแล้วมีของรางวัลมากมายรออยู่ค่ะแต่ว่าสุดท้ายนี้
ใช่แล้วค่ะ
ก่อนที่เราจะไปฟังนะคะบทเพลงไพเราะ
โอ้โห
จากน้องๆต้องบอกว่าอยากให้โหลดเลยสติกเกอร์ไลน์
ใช่แล้วค่ะ สำหรับ ตองสติ๊กเกอร์ไลน์ของ TrueMove H นะคะตอนนี้บอกเลยว่าใครที่ยังไม่โหลดโหลดเดี๋ยวนี้ค่ะเพราะว่าคุณจะได้รับของรางวัลอ่า
หลังจากที่นะคะน้องๆร้องเพลงเสร็จแล้วเนี่ยเราสองคนมีรางวัลมามอบให้สำหรับ
ใช่แล้ว
ท่านที่มีสติกเกอร์บราวน์และโคนี่อยู่ในมือถือเท่านั้น
ถูกต้องค่ะแต่ว่าสำหรับตอนนี้นะคะน้องๆพร้อมแล้วไม่ว่าจะเป็นน้องยายไหมนะคะน้องปาวานโอ้หรือว่า
ค่ะ
เอ เอฟ ค่ะน้องโซ่กับน้องไอซ์โอ้โหน่ารักมากเลยตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วและทุกคนในที่นี้พร้อมหรือยังคะเออพร้อมแล้วนะอ้าวไปชมบทเพลงวันคริสต์มาสได้เลยค่ะ
อย่าประมือด้วยค่ะ